สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเรา3คนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการ รู้อย่างเงี้ยรวยไปนานแล้ว กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยค่ะวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าค่ะ
<chuckles>
สวัสดีครับเอสครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
หัวข้อวันนี้ค่ะก็คือพี่เดียเนี่ยทำงานด้านการแบบลงทุนเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเรียกว่ามากเลยก็เลยอยากจะให้พี่เดียช่วยมาแชร์นิดนึงว่า พี่เดียมี วิธีการยังไงแล้วก็มีแบบ แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้พี่เดียมาถึงทุกวันนี้ได้
หัวข้อวันนี้จริงๆก็คือที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยเนาะก็คือเป็นแรงบันดาลใจสร้างตัวจากศูนย์เป็นหลายร้อยล้าน
ใช่
พูดคำนี้ได้
แต่ไม่ใช่หัวเราล้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตังค์นี่แหละหลายร้อยล้านได้เต็มปากเต็มคำ
โอเค
นะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะ ในรายการนี้หรือใครหลายๆคนเนี้ย ไม่รู้จักพี่ดีเท่าน้องอุ้ยแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเรารู้จักกันมา
รู้จักกันมานานมาก
นานมาก ตั้งแต่ก่อนพี่เดียก็เป็นคนที่ไม่มีตังค์เลยก็ต้องสอนพิเศษเนาะหาตังค์เพื่อเรียน
พี่เดียขยันมาก
หาตังค์เพื่อเรียนจริงๆก็สร้างตัวเองขึ้นมาจริงๆเลยสร้างมาจากศูนย์จริงๆบางช่วงอาจจะเรียกว่าช่วงแรกๆอาจจะติดลบด้วยซ้ำเล็กน้อย ทีนี้ ช่วงหนึ่งก็สอนพิเศษมาการลงทุนเนี่ยมันเริ่มจากการสอนพิเศษของพี่นี่แหละเพราะว่าในสมัยนั้นพี่สอนพิเศษตอนแรกๆก็สอนไม่กี่คนแต่มีหลายๆเรียกอะไร
ค่ะ
พอผ่านไปสักพักนึงก็สอนเยอะขึ้นได้ตังค์เยอะขึ้น ได้ตังค์เยอะขึ้นจนใช้คำว่า ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรเลย ในสมัยตอนเป็นแบบเด็กมหาลัยนะ
ค่ะ
เพราะว่าในสมัยนั้นก็ยังไม่รู้จักแบรนด์เนมยังไม่รู้จักอะไรอะซื้อมือถือแพงๆก็ซื้อแล้วพี่ใช้มือถือเครื่องละ 3-4 หมื่นตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยแต่ก่อนเป็นปาล์ม ASUS 20,000 กว่า 30,000 จำไม่ได้แล้วเป็นปาล์มเป็น Windows
เอ้ยเครื่องนั้นจำได้เครื่องนั้นจำได้
<chuckles> นั่นแหละ 30,000 กว่าบาทเป็น Windows เลยเป็น Windows Phone ด้วยเงินแต่เงินซื้อเงินด้วยเงินตัวเองซื้อเอง ไปกินอาหารแพงๆก็ไป เดินทางท่องเที่ยวพี่เที่ยวตั้งแต่อยู่มหาลัยแต่ไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ก็เที่ยวเพราะฉะนั้น มันคือใช้เงินจากตัวเองทั้งหมด แล้วพอทีเนี้ยมันก็เลยเกิดคำว่าเฮ้ยเชี่ยกูก็ซื้อหมดแล้วอ่ะเสื้อผ้าก็ซื้อเยอะแล้ว
แล้วก็ อืม
อะไรก็ซื้อแล้วเอาไปทำอะไรดี
เที่ยวก็ไปมาแล้ว
เอาไปทำอะไรดีวะ ก็เลยแบบเดินเข้าแบงก์โง่ๆตอนนั้น ไปถามเขาว่าพี่ครับ ไม่ชอบอ่านหนังสือไง ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจ <chuckles> ถามชอบถาม พี่ครับ ถ้าผมมีตังค์เนี่ยแล้วผมไม่ฝากเงินอ่ะมันมีอะไรบ้าง
อืม
คำถามเป๊ะๆจำไม่ได้แต่ถามประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่ามันมีกองทุน มีหุ้น
อืม
อ๋อมีกองทุนเขาบอกมีกองทุนที่ลงทุนในหุ้นด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดน้องยังไม่เข้าใจน้องก็ซื้อกองทุนที่ลงทุนในหุ้นก่อน อ๋อ โอเคๆก็กลับมาซื้อกองทุนที่ลงทุนในหุ้น
ค่ะ
อืมก็แบบเฮ้ย ดูแม่งทุกวันเลยเฮ้ยบวก
ดูทุกวันเลยเหรอ
เออบวกอ๋ออยากเข้าใจเฮ้ยแม่งบวกบวกอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันบวกเยอะจังวะอะไรเงี้ยเฮ้ย แล้วรู้จักคำว่าแต่ก่อนไม่รู้จักคำว่า passive income แต่รู้แค่ว่าอ๋อเราเอาเงินไปฝากไว้เราไปซื้ออันเนี้ยไว้ซื้อกองทุนเนี้ยไว้เงินแม่งก็เพิ่มขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องทำงานนี่หว่าอืม
อา
ก็เลยซึมซับมาจากเหล่านั้น และตอนนั้นคือแบบก็ยังมีเงินไม่เยอะก็เล่นหุ้น ตอนนั้นใช้คำว่าเล่นเลยมั่วๆเลยได้บ้างเสียบ้าง
คือ
แต่
แบบไม่มีความรู้อะไรคือมั่วลงไปเลยใช่ไหมคะ
ถูก เออมั่วมั่วเลย เขาว่าอะไรดีก็โอเคเฮ้ยไปดูๆมาอ๋อ RSI ดีโอ้ยังจำแม่นเลย RSI ดีโอเคงั้นกูเอา RSI มาใส่ RSI 90แล้วเชี่ย RSI มันเกิน100เปล่าวะมันจะไป150ได้เปล่าวะ อืม จนกระทั่งไปคุยกับพี่คนหนึ่งเขาบอกมันไม่ได้เดียมันเกินมันไม่ถึงมันต้องไม่เกิน100ทำไมวะทำไมมันจะเกิน100ไม่ได้ นั่นแหละคือจุดแรกที่ทำให้พี่ไปศึกษาเรื่อง Technical
อืม
แล้วศึกษาว่า Indicator แต่ละตัว คำนวณมาจากอะไร มั่วๆแล้วก็ดูจาก RSI แล้วก็ไปศึกษาเป็นต้นกำเนิดว่าเฮ้ยไปศึกษา Indicator ก็เลย
อืม
รู้มาว่า Indicator ทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี้ย มันสร้างขึ้นมาจากแค่ High Low Open Close Volume
อ๋อ มีอยู่แค่นี้เองแต่ว่าสามารถสร้างออกมาได้เยอะ
ใช่แล้วแม่งสร้างออกมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น Indicator เลย อืม
อืม
พี่ก็เลยแบบ อ๋อโอเคตอนในสมัยนั้นพี่ก็ยังใช้ Indicator อืม แต่พอมาเติบโตมาขึ้น ก็ เฮ้ยแล้วยิ่งไปเรียน Financial Engineer
อืม
วิศวกรรมการเงิน ก็ยิ่งไปเรียน Fundamental ก็แบบ เอองบการเงินมันเป็นแบบนั้นแบบนี้วิเคราะห์งบการเงิน แต่สุดท้ายก็เลยมาคุยกับตัวเอง
ค่ะ
ทำไมการลงทุนถ้ามัน work อะจริงๆคนส่วนใหญ่ก็ต้องกำไรดิ
ใช่เพราะว่า Indicator ก็
อืม
ใช้กันทุกคน
อา แล้วทำไมมันยังมี
Fundamental ก็ดูได้
ถูก
อืม
แล้วเพราะอะไร ถึงมีคนกลุ่มหนึ่งที่ขาดทุนเยอะด้วย
อืม
แล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้กำไรเยอะด้วย หมายถึงว่า
อืม
คนที่ขาดทุนเนี่ยเป็นจำนวนคนที่เยอะแต่คนที่ได้กำไรเนี่ยเป็นจำนวนคนที่น้อยแต่เวลา success คือ success ด้วยเงินเยอะ
อ๋อ
อาทิเช่นขออนุญาตเอ่ยนามทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว ดร.นิเวศน์
อืม
หรือถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
สายเทคนิคก็เสี่ยป๋อง
ใช่
อันนี้ขออนุญาต reference ถึงไม่ได้มีการรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ก็รู้จักกันแต่ไม่ได้ถึงว่าเฮ้ยอะไรยังไงแต่ก็รู้ว่า2ท่านนี้เป็นสายไหนเสี่ยป๋องเสี่ยยักษ์อือฮึ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย นะครับที่ใช้เรื่องของเพราะอะไร ทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ก็เลยแบบเฮ้ยมีศาสตร์ไหนอีกไหมที่มันสามารถ success ในการลงทุนได้ อืม พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ หุ้นจะขึ้นน่ะมันต้องมีคนซื้อสิวะ
ใช่ก็ต้องมีแรงซื้อเข้ามาเยอะ
หุ้นจะลง ต้องหุ้นมันจะลงต้องมีคนขายดิ
ๆอืม
ไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ fundamental หรอกมันเกี่ยวกับนี่แหละมึงขึ้นมึงลงต้องมีคนซื้อ
<chuckles> ถ้ามันลงก็ต้องมีคนขาย
ถูกต้อง นี่แหละคือสิ่งหนึ่ง เราก็เลยต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยมันมีเครื่องมืออะไรที่เราจะไปหาข้อมูลเหล่านี้ได้ อืม
อืม
ก็เลยไปศึกษาเรื่องพวกเนี้ยที่พี่เรียกว่าเป็นทางด้าน Data Science for Finance for Investment
ค่ะ
เอามาช่วยจับหลักในการลงทุน อือฮึแล้วทีเนี้ย ในอดีตตอนที่พี่เติบโตมานอกจากมีความรู้จริงๆอะมันเหมือนกับพี่อะต่อจิ๊กซอว์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พี่เหมือนกับ สร้าง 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 value ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นแต่ก่อนสอนพิเศษ มีตังค์เอาตังค์ไปลงทุน
อืม
มีประสบการณ์ มีทั้ง knowledge แล้วก็ experience แล้วพอตอนปโทก็ไปเรียนทางด้าน finance เรียนไปเรียนทางด้าน วิศวะอิเล็กก่อนตอนแรกไปเรียนวิศวะอิเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจบมาแล้วแบบ <tsk> มันไม่โอเคเรียกว่าอะไรนะมันต้องแบบไปทำงานโอ้โฮไกลต่างจังหวัดเพราะว่าตอนนั้นพี่ชอบอินกับเรื่องฮาร์ดแวร์เอ๊ยฮาร์ดดิสก์มากตอนนั้น
อ๋อ
เพราะพี่เรียนหนังสือจากการสงสัยทำไมฮาร์ดดิสก์มันถึงจุข้อมูลได้เยอะขึ้นเรื่อยๆวะ
ก็เลยไปเรียนอิเล็ก <chuckles>
<chuckles> ก็เลยไปเรียนวิศวะด้านเอาแบบเจาะด้านฮาร์ดโดยเฉพาะเลย อืมแล้วพอเรียนจบเสร็จปุ๊บ อืม ไม่อะมันไม่ใช่กูแล้วกูจบแล้วไม่ได้อยากทำงานแล้วตอนนั้นก็ยังเป็นติวเตอร์อยู่ก็สอนทีนี้เฮ้ยมันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับการลงทุนวะ ก็เลยไปเรียนวิศวกรรมการเงิน Financial Engineer
ที่ไหนนะคะ
ในประเทศไทยนี่แหละครับอืม
อืม
สักที่หนึ่งนะ <chuckles> ไม่อยาก <chuckles> เขินเขิน
ขอบคุณพี่ ไม่อยากเอ่ย
ใช่เขินเลยนะเพราะว่าที่เขินเพราะว่าบางทีอะเราแบบเราอาจจะจบมาแล้วทำงานในตอนนั้นน่ะทำงานใน career path ต่ำที่สุดแล้วกัน คนที่จบ Financial Engineer เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเป็น Fund Manager ไปเป็น Research ไปเป็นใดๆว่าไป อันนั้นแบบเชิดหน้าชูตาของที่แบบอยู่ใน
อืม
career path ที่ต่ำที่สุด ในทางด้าน Financial ที่เป็นทางด้านแต่ตอนนั้นจบมาปุ๊บมันมีอาชีพหนึ่งก็เป็น Prop Trade Prop Trade ก็กลางๆเรียกว่าเฮ้ย
อ๋อ Prop
Prop Trade อยู่กลางๆ Market Maker อือฮึ ก็เพราะว่าเขาก็รู้แล้วเฮ้ยมี knowledge แล้วก็มี experience ในการลงทุนเอง เขาก็เชื่อมั่นเราเออเรามี portfolio ให้ดูอะไรนั่นนี่นู่นโอเคเขาก็เชื่อมั่นก็เลยได้ประสบการณ์จากตรงนั้นด้วย แล้ว ก็เช่นเดิม ก็เงินดีนะได้เงินดี
อืม
ทีนี้ เฮ้ย มันมีเหนื่อยมากเลยมันแบบโอ้โฮเครียดนั่นนี่นู่นเพราะเงินมันเยอะมันเป็น Prop Trade เงินมันเยอะเงินเป็นพันล้านเลย
อามันค่อนข้างกดดันใช่ไหมคะแบบ
อืม ใช่
ในการที่จะต้องทำ
อาถูกต้องก็แบบ ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ ก็เลยไปศึกษาดูว่าเราอะสิ่งที่เรามีประสบการณ์อะเรามีความรู้ทางด้าน Financial Engineer มีเป็นความรู้ทางด้าน Prop Trade Market Maker ใน Career Path เนี้ยเราไปทำงานด้านไหนได้อีก ที่เราจะได้เปรียบชาวบ้าน
อา
ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมีทางด้าน IC นี่หว่าผู้แนะนำการลงทุน ที่มันจะถ้าเกิดเรามาทำงานด้านเนี้ยแล้วเราได้เปรียบคนอื่นเรามีความรู้อยู่แล้วและเราก็สามารถสร้าง
อืม
passive ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเรา สิ่งหนึ่งเลยทุกคนชอบคิดว่าถ้าเราเก่ง ทำไมเราไม่ลงทุนเองคนเดียว เนี่ยมันคือ mindset ของคนไทยเสมอเลยนะทำไมกูเก่งทำไมกูไม่ลงทุนคนเดียวเหมือนนักฟุตบอลอะพี่เห็นชัดๆเลยกูเก่งกูก็เลี้ยงบอลไปยิงโกลคนเดียวก็เลยประเทศไทยเลยไม่ได้ไปบอลโลกสักทีไง
นั่นน่ะสิ
นักบอลที่เก่งคือต้องจ่ายบอลเก่งต้องรู้ว่าตอนไหนเราจะเด่นตอนไหนเรายอมรอง ตอนไหนเราอาจจะย่องยอมส่งบอลไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนยิงแล้วเฮ้ยแต่อย่างน้อยเราส่งบอลสวย อันนี้เหมือนกัน พี่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีตังค์เยอะก็แบบมาทำงานด้านนี้เอาความรู้มาแลกกับลูกค้า โอเคแล้วก็ให้ลูกค้าแนะนำเราก็แนะนำการลงทุนให้ลูกค้ามันก็เป็น
อืม
passive เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าลูกค้าลงทุนเราก็ได้ค่าคอมมิชชันได้ค่าคอมมิชชันมันก็เติบโตมา อา
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราลงทุนด้วยเงินตัวเอง บางครั้งตลาดหุ้นไม่ดีกินอะไรอะ บางครั้งตลาดหุ้นดีเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเผลอเรออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามี passive เราก็จะแบบเฮ้ยทำได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้แหละคือเป็น
อืม
safe zone ของพี่ก็คือมี passive จากส่วนนี้
อืม
อา มันก็เติบโตมาเรื่อยๆแล้วเวลาเราทำอะไรลูกค้า พี่เป็นคนจริงจังเป็นคนที่เฮ้ย พัฒนาจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ละเอียดลง detail เพราะว่าเราทำหลายๆอย่างอะ สิ่งทั้งหมดที่พี่ทำทั้งหมดอะ ความคิดแรกเลยไม่ได้ทำให้ลูกค้า
อืม
ทำให้ตัวเราเอง
อืม
ทำใช้เอง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เดียทำออกมานี่คือแบบว่า คืออันเนี้ยเราได้ใช้เต็มที่ลูกค้าก็ได้ใช้เต็มที่
อือฮึ อืม ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดเราทำเพื่อตัวเองเนี่ยแล้วมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดถูกไหม
ใช่
ข้อแรกแล้วเราทำเพิ่มเติมให้ลูกแล้วก็มีลูกค้ามาใช้อันนั้นน่ะคือ passive อือฮึ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ หนทางของความสำเร็จคือ พี่ทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ แล้วพี่อาจจะเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าโชคดี เพราะว่าตอนสอนพิเศษก็ได้รายได้ดี ตอนสอนพิเศษเนี่ยรายได้หลักแสนต่อเดือน
อืม
อือฮึ เพราะว่าอย่างเช่นสอนน้องอุ้ยตอนนั้นชั่วโมงละ250บางคน
ใช่
แล้วพี่ก็สอนไปเรื่อยบางคนชั่วโมงละ500ชั่วโมงละ1,000แล้วก็หลังๆก็มีแบบชั่วโมงละ2,000ถ้าเกิดขึ้นอยู่กับว่าต้องสอนแบบระดับไหนงั้นแปลว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดช่วงปิดเทอมนะ ช่วงปิดเทอมหมายถึงช่วงน้องๆปิดเทอมพี่ก็ปิดเทอมด้วย บางเดือนได้ 2-3 แสนก็มี
อืม
ใช่แล้วพี่ก็เลิกสอนพิเศษมาทำงานด้านนี้ก็เติบโตมาได้พอสมควรเรียกว่าโอเค แล้วก็เวลาเปลี่ยนสายจาก Prop Trade มาเป็น IC ก็เติบโต เหมือนกับพี่เวลาตัดสินใจอะไรอะค่อนข้าง ถูกมากกว่า
อืม
ประมาณนี้ งั้นสิ่งหนึ่งตั้งแต่วันนั้นมาตั้งแต่พี่สอนพิเศษตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันเนี้ย พี่พูดได้ตามตรงเลยว่า พี่ไม่เคยหยุดงาน
ทำทุกวัน
ทำทุกวันแต่แค่เปลี่ยนที่ทำ เนี่ย S ก็คือหนึ่งในทีมงานพี่ทุกคนรู้ว่าพี่เดียเนี่ย ทำงานทุกวันเลยประชุมงานทุกวันเลยตั้งแต่ S เข้ามาหาพี่ S เคยมีวันไหนที่ S ไม่ได้ลิงก์ประชุมพี่ไหม
ไม่มีอะพี่วันหนึ่งเกินหนึ่งรอบเลยครับพี่ บางที
<laughs>
<chuckles> เขาจะบอกว่าเยอะไงพี่
ประชุมประ ประชุมเช้าประชุม quant เนี่ย บ่ายประชุมฝ่ายหลังบ้าน
อ่า
oper อะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือเกินไปเกินหนึ่งครั้งก็มี
นะครับเพราะฉะนั้นพี่ประชุมงานอย่างน้อยอ่ะเรียกว่าอะไรอย่างน้อยประชุมเช้าเนี่ยมีทุกวันอยู่แล้ว ประชุมทีม Data ประชุมทีม Quant พี่ไปทำอย่างเงี้ยทุกวัน ในระดับที่260วันถูกปะแต่น้องๆมีพักเสาร์อาทิตย์พี่เองไม่พักนะพี่ก็นั่งดูนั่นดูนี่คิดอะไรไปเรื่อยๆ แต่พี่อาจจะแค่
อืม
ไม่ได้คิดที่ออฟฟิศ แล้วก็อาจจะแค่ไม่ได้คิดที่บ้านอาจจะคิดอยู่ที่ ญี่ปุ่น อาจจะคิดอยู่ที่มัลดีฟส์อาจจะคิดอยู่ที่สิงคโปร์อาจจะไปคิดอยู่ที่
อืม
จีน แต่ทุกที่คือที่ทำงานของพี่
อืม
แล้วก็คิดไปเรื่อยๆบางทีนั่งเพลินๆอย่างนั่งรถอะก็แบบ ก็คิดเราจะปรับปรุงอะไรหรือบางทีเราไปหาประสบการณ์เราไปดูต่างประเทศอย่างเงี้ยเฮ้ย เราอาจจะเอามา adapt กับประเทศไทยได้ ประมาณนั้น
อืม
ก็เลยบอกว่าโชคดีคือพี่ทำงาน ในจุดที่เรียนมาตรงสายด้วยแล้วก็ชอบด้วย
อืม
ก็เลยไม่ได้คิดว่าทุกวันคือวันทำงาน
อืม
เพราะว่าชอบมีหลายคนทักคุยเดียแม่งขยันว่ะทำงานทุกวันเลย ไม่นะกูไม่ได้รู้สึกว่าขยันรู้สึกว่าสนุกอะรู้สึก enjoy กับมัน ประมาณนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเป็นสรุปว่าแนวทางที่จะมาประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้คือ1ชอบอะไร ทำสิ่งนั้นเรื่อยๆแล้วทำสิ่งนั้นให้มีประโยชน์ต่อผู้อื่น
อืม
แบบจริงจังและจริงใจและเต็มที่ แล้วสิ่งนั้นน่ะจะกลับมาหาคุณแบบ ไม่รู้กี่เท่า
อืม
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณตราบใดที่แบบยังคิดว่า ทำเพื่ออยากได้ตังค์ ทำเพื่อ ได้ตังค์เนี่ยทำเพื่อได้ตังค์แล้วกัน เมื่อนั้นน่ะคุณก็จะได้แค่นั้นแหละ จริงๆอันนี้คือจากตัวเองประสบการณ์ตัวเองนะเวลา อย่างเอสก็เห็นบางทีในไลน์ติดต่อเราจะมีไลน์ส่วนกลางที่เป็นให้ลูกค้าติดต่อทีมงานมา พี่ไม่ได้ตอบทุกอัน แต่พี่อ่านทุกวัน ว่าน้องๆตอบอะไรกัน
อืม
น้องๆ พี่ไม่ได้อ่านแบบอ่านตลอดพี่อาจจะแบบอ่านวันละครั้งตามพี่มานั่งอ่านดูน้องๆตอบอะไรกันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากคุยกับพี่พี่ก็พร้อมจะคุยกับลูกค้าเสมอ แต่น้องๆก็คุยแทนก่อนไงให้แบบเฮ้ยเรื่องสำคัญค่อยคุยกับพี่เดียอะไรแบบนั้น เพราะว่าน้องๆเราก็เก่งอีกสิ่งหนึ่งที่พี่เติบโตมาและประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ สิ่งสำคัญเลยคือพี่เชื่อใจทีมงานมากๆ พี่ปล่อยให้น้องๆทีมงานทำงานกันแบบอ่ะทำเลย แบบบางคนยังไม่รู้เลยพี่เดียทำไงไม่รู้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวมันก็ทำได้
ทำไปเถอะ
บางเรื่อง ทีมงานพี่รู้เรื่อง พร้อมลูกค้าบางเรื่องรู้เรื่องหลังลูกค้าบางกลุ่ม อือฮึประมาณเนี้ยเนี่ยเพราะพี่เชื่อจากหลายๆคนที่พี่ไปเจอมาคือเขาชอบทำงานด้วยตัวเองทำงานเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลย พี่บอกเลยว่าอาจจะประสบความสำเร็จยาก ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรามีทีมงาน แล้วเราพยายามทำให้ทีมงานเนี่ยเป็นน้ำแก้วที่ใสตลอด แก้วที่ น้ำที่ใสคือหมายนะบางครั้งมันอาจจะมีทีมงานที่เป็นน้ำขุ่นมาเป็นน้ำดำมาเป็นน้ำสีเทามา เดี๋ยวน้ำสีขาวจะกำจัดน้ำสีเทาออกไปเอง อือฮึคือถ้าเราไปเติมแต่สีดำเข้ามาเรื่อยๆหรือเติมแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาน้ำทีมงานที่ดีเนี่ยจะกลายเป็นทีมงานที่ไม่ดี แต่ถ้าเราเติมแต่น้ำใสเข้าไปเรื่อยๆน้ำใสเติมแต่น้ำใสใสใสแต่สีดำมันน้อยสุดท้ายสีดำมี2อย่างคือดำน้อยลงกับหายไปเลย อะไรอย่างนั้นประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกเลยว่าส่วนสำคัญของพี่คือพี่ไว้ใจทีมงานมากๆและทีมงานของพี่กล้าพูดเลยว่าเก่งทุกคน
ใช่ค่ะใช่ใช่
รอดจากหลายคนเขาชอบพูดว่ารอดจากพี่เดียได้อะเก่งทุกคนแหละ
<chuckles> ใช่เลย
ใช่เลยเพราะพี่เดียเป็นเรื่องเยอะที่สุดในประเทศแล้วอะบอกเลย ในความเรื่องเยอะนะไม่ใช่เก่งหรือไม่ใช่รวยนะเรื่องเยอะที่สุดในประเทศ
<chuckles>
strict ที่สุดในประเทศ
ต้องถามเอสเลยว่าใช่ไหม <chuckles>
เออ ก็ถือว่าเข้มข้นครับ
Detail เข้มข้น
แต่ผมคิดว่า พี่เขามีเจตนา ให้มันเป็น ในกรอบที่มันควรจะเป็นครับ ใช่แบบแล้วคือถ้าเราไม่เข้มข้นแบบถ้าพี่เดียไม่เข้มข้นแบบเนี้ย อ่อนโยนแล้วสุดท้ายแล้วทำไม่ได้เวลาไป อย่างผมหน้างานต้องเจอลูกค้าจริงๆมันก็จะเละเทะเลย สมมติลูกค้าถามเราถามถ้าพี่ไม่ได้เจอพี่เดียเข้มข้นมาก่อนลูกค้าถามมาตอบไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ ตายตายเลยอารมณ์ตายใหม่ อะไรอย่างนั้นนะแต่เราเหมือนเรามีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันมาก่อนชุดหนึ่ง
<chuckles>
ที่มาตรงนี้แล้วเอาโอเค
พี่เดย์ฉีดยา
ผม
<chuckles>
ผมรู้แล้วที่เอาฉีดยาเข็มที่หนึ่งมาให้ผมแล้วผมรู้แล้วว่าเดี๋ยวคำถามหนึ่งคำถามสองมันควรจะเป็นอะไร แล้วเราก็จะต้องคืออาจจะไม่ได้เก่งนะผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นในการหลบแต่เรารู้แล้วว่ามีคำถามหนึ่งจะมีคำสองสามสี่ห้าถึง10ตามมาเนี่ยคือคุณจะไม่ได้คิดแค่หนึ่งสองสาม คุณจะต้อง1 ถึง 10ใช่ ประมาณนั้นครับ
นี่แหละแล้วอีกสิ่งหนึ่งคือพี่อะสอนน้องแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
น้องจะไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียว การที่เราจะเก่งอ่ะ หนึ่งคือคนที่จะเก่งได้ ต้องมีอีก skill หนึ่งที่เรียกว่าจะเก่งได้คืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
คืออะไรครับพี่
เอสเตาดิ
อืม
โอ้โห เออเนี่ยผมต้องพยายามไม่ตายไหมแล้วผมคิดแล้วผมต้องเดาเขาซึ่งตอนนี้ผมคิดไม่ทัน ก็ต้องบอกว่าเออ วินัยแล้วกันครับ
ไม่ใช่
อืม
คนที่จะเก่งได้ต้องมี skill สุดท้ายเลย skill นี้ให้ได้ มันแปลว่าเราต้องถ่ายทอดคนอื่นให้ได้ ถ้าเกิดกูเก่งแล้วกูพูดไม่ได้ กูแบบ เชี่ยอธิบายไม่ถูกอ่ะ
รู้อยู่คนเดียว
แปลง่ายเลย คือมึงไม่เข้าใจ คือคุณไม่เข้าใจคุณเลยอธิบายออกมาไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจ คุณจะอธิบายได้ แล้วถ้า advance กว่านั้นคือถ้าเกิดคุณรู้ว่าคนคนนี้ skill คือศูนย์ คุณจะต้องอธิบายโดยคำศัพท์ชาวบ้าน
อืม
แต่ถ้าเกิด skill คนนี้ เทพคุณต้องอธิบายใน skill เทพให้ได้
อืม
นึกออกปะอ่ะเหมือนตอนพี่สอนพิเศษอ่ะพี่เจอบางคนที่แบบไม่เก่งเลยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเหมือนน้องอุ้ย ตอนนั้นพี่สอน cal น้องอุ้ย สอนปีหนึ่งสอนเด็กธรรมศาสตร์สอนเด็ก SI เนี่ย เด็ก SI สอน cal เด็กปีหนึ่งธรรมศาสตร์ พี่ถามน้องอุ้ยน้องอุ้ย เรียนสายศิลป์มาถูกไหม
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย เออพี่จะสอน cal เด็กสายนี้ยังไงให้รู้เรื่อง กับอีกสายหนึ่งที่พี่สอนเด็กมหาลัยที่เป็นเด็กวิศวะ สองคนแตกต่างกันสิ้นเชิง คนหนึ่งคือความรู้แคลเป็นศูนย์ตอนแรก อีกคนหนึ่งคือความรู้แคลมีบ้างแล้ว แต่ถ้าเกิดพี่สอนด้วย playbook เดียวกัน template เดียวกัน ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบไม่ได้ กูไม่ชอบแบบนี้ กูไม่รู้เรื่องเลย ถ้าพี่สอนยากไป อุ้ยก็แบบไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่สอนง่ายไป ไอ้ฝั่งนี้ก็แบบไม่ได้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  ถูกไหม งั้นนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า advance เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยรับนักศึกษาฝึกงานทุกปีมาเพื่อให้ทีมงานพี่สอน โดยที่ทีมงานพี่ไม่รู้หรอกว่าพี่จะทำเพื่ออะไร วันนี้ก็คงรู้แล้วว่าพี่ทำเพื่ออะไร
อ้าวเอ๊ะดูแล้ว <chuckles>
เพราะว่าเนี่ยทุกอาหารเอสทุกวันนี้รับนักศึกษาฝึกงานมาถูกไหมครับ
ถูกครับมีทั้งเท่าที่ผม รู้เลยคือมีฝั่ง IC ด้วยแล้วก็มีฝั่ง quant ด้วยที่ให้ ทำ research อะไรอ่าน research
แล้วรับมาเยอะไม่มีจำกัด แล้วถามว่าใครเป็นคนสอนเอสใครเป็นคนสอนครับ
ใช่ ก็ ทีมที่พวกผมเนี่ยทีมที่ทำงานอยู่ครับ
นั่นแหละ ก็คือต้องเป็นทีมงานพี่ๆสอนไม่ใช่พี่เดียสอนเอง <coughs> และที่สำคัญคือสิ่งที่วัดผลคือไปวัดผลที่น้องเลยว่าน้องรู้เรื่องไหม
<chuckles>
ถ้าน้องรู้เรื่องแปลว่าทีมงานกูผ่านโอเคไหม
รู้เรื่อง
advance ปะ
<chuckles> รู้เรื่องหรือยัง
โอเคพี่เดี๋ยวผม อ่ะว่างอันนี้แต่ผมไปสอนต่อ
<chuckles>
โอเคนะ ประมาณนี้อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเฮ้ย สิ่งที่พี่ประสบความสำเร็จมาเติบโตมาถึงตรงเนี้ย พี่ทำอะไรมาบ้างและหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็คงจะเป็นแบบนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อือฮึประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
ผมเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยผมมองว่าที่ผมคิดนะคือพี่เดียน่ะหนึ่งเลยความสำเร็จน่าจะเป็นวินัยแล้วก็เป็นคนที่สงสัยตั้งแต่เดินเข้าไปถามแบงค์ละ แบบคือผมรู้สึกว่ามันคือการใฝ่หาความรู้เรารู้ว่าเราไม่ชอบการอ่าน แต่เราก็ถาม ถ้าถามไม่ได้เน้นฟัง แล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างตัวตนครับจากศูนย์เนี่ยเป็นร้อยล้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นหากทุกเพื่อนมีเป้าหมายชัดเจนมีวินัยที่ดีมีความมุ่งมั่น คุณก็อาจจะประสบความสำเร็จอย่างที่พี่เดียเป็นหรือแม้กระทั่ง อีลอนมัสก์หรือแจ็คหม่า ครับผม
ใช่ครับประมาณนี้ครับ โอเค
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ